ไอ้หลุย
ครับพี่
เสียชีพอย่าเสียศักดิ์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร
ข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินต่อตรงไหนหรือท่านพี่
ไป100 ที สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
ลูกพี่ผมศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยดูให้กูดิดูให้กูดิควาย มึงเอาเหรอเปล่าวะ เอากูแหลกเนี่ย เฮ้ย
โอ้เสือทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ยลูกเคนมาช่วยกูดิกูอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ออกมาช่วยกูดิอ๋อไม่มีใครลงไม่มีใครลงเหรอ ไม่มีใครลงเลยเหรอน้อง เอากูแตกโอ้ไอ้เฮียตั้งนานก็ไม่ลงไอ้เฮียเออไหนมึงแตกตรงไหนกูไม่เห็นเลยบางแคนอะไม่เห็นมีขึ้น
ขอโทษครับพี่มาลี
ไม่คนที่บอกว่าแตกเมื่อกี้ใคร
ผมยังไม่ได้พูดครับ
ไอ้เสียงใหญ่ๆอะ
ว่าใครพูด
โอ้ลูกอีดอกมึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนกันเลยเนาะพวกมึงอะ ปล่อยให้หัวแคนแตก ปืนก็จะเปิดอยู่แล้ว
ใครยิงพี่ขอให้พ่อเป็นหมันนะพี่
พวกเลว
เนรคุณเทพเจ้า
มึงอะตัวดีควาย
ขอโทษครับโทษครับ
เขาลงกันเป็นร้อยมึงไม่ลงอะ
ผมลงอยู่ครับ
ลงตรงไหนครับ ลงตรงไหน
ผมข้อผมเก้าผมยังไม่ลงเกิดเลยพี่
มึงตบปาก100
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
2 hours later.
9 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 90 91 92 93
พ่อมึงเหรอมึงตกเลขป่ะ
98 99 100
เมื่อกี้70
70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 90 91 9เอ้ย80 81 82 83 84 85 86 88 87 88 89 90 91 92 93
80หายไปไหนอะ
6 97 98 99 100
ไอ้หลุย
ครับพี่
เสียชีพอย่าเสียศักดิ์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร
ข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินต่อตรงไหนหรือท่านพี่
ไป100 ที
11 12 13 14 15 16 17 21 22 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42
2 hours later.
6 8 6 9
ฟอร์เต้ ลงมาเลย
5 6 7 8 7 8 8 8 9 90 91 92 93 94 95 96 97 98 900.
เวลาคนใหญ่เขาเล่นอย่าพูดแทรกไม่งั้นจะโดนตบปากเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
ฟอเต้
เข้าใจขอรับ
มาฟอเต้ ซิมาลิงกุงไกสมาลัยกุงจริง แสงมันมันจึ๊กรู